ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ บทนี้เราจะพูดถึงเรื่องการอ่านออกเสียงคำไทย อ่านอย่างไรให้ถูกต้องค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่าภาษาไทยเป็นภาษาราชการของคนไทย ดังนั้นความสามารถในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทักษะการพูด การฟัง การเขียน การอ่าน ก็ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในชีวิตของคนไทยทุกคนนะคะ การอ่านมีอยู่ด้วยกัน2แบบก็คือการอ่านในใจ อ่านในใจก็คืออ่านยังไงก็ได้อ่านให้เราเข้าใจใช่ไหมคะ แต่การอ่านออกเสียงเป็นทักษะที่เราต้องฝึกกันนะคะ เพราะเราอ่านให้คนอื่นรับฟังให้เข้าใจในสิ่งที่เราพูด เราก็ต้องดูหลักเกณฑ์นิดหนึ่งว่าอ่านอย่างไรถึงจะถูกต้องนะคะ ในโรงเรียนเราก็จะฝึกนักเรียนในเรื่องของการอ่านสุนทรพจน์หรืออ่านบทความหน้าชั้นเรียน หรือนักข่าวก็ฝึกอ่านสคริปต์ก็ต้องอ่านให้ถูกต้องตามหลักแล้วก็ตามความนิยมตามหลักเกณฑ์ที่เขาได้บัญญัติไว้นะคะ เพื่อความเป็นเอกภาพในการอ่านเราก็จะอ่านตามหลักก่อน แล้วก็ตามความนิยมมาทีหลัง เดี๋ยวคุณครูน้ำจะพาไปดูว่าคำไทยเราอ่านอย่างไรให้ถูกต้องค่ะคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่าทิฏฐิ ถึงแม้จะเขียนว่าทิฏฐิแต่เราอ่านว่าทิฏฐิ อ่านตามคุณครูนะคะ ทิฏฐิค่ะ ต่อไปคำที่สองคำนี้อ่านว่าขัดสมาธิ ไม่ได้อ่านว่าขัดสมาธินะคะ อ่านว่าขัดสมาธิค่ะ อ่านตามคุณครูค่ะ ขัดสมาธิ ต่อไปคำที่สามเสน่ห์ อ่านตามคุณครูค่ะ เสน่ห์ ต่อไปคำนี้ ชักกะเยอไม่ใช่ชักขะเยอนะคะ ชักกะเยอออกอีกหนึ่งครั้งนะคะ ชักกะเยอคำนี้ค่ะ อัญมณี อัญมณีค่ะคำต่อไปคำนี้ สาบสูญออกเสียงว่าสาบสูญค่ะคำต่อไปอัปลักษณ์ออกเสียงว่าอัปลักษณ์ค่ะคำนี้ออกเสียงว่าสัพพชีวิตนะคะ ออกเสียงตามคุณครูค่ะ สัพพชีวิต ต่อไปคำนี้ปะเรียน ปะเรียนค่ะ ไม่ใช่เปรียนนะคะ ปะเรียน ปะเรียนค่ะ ต่อไปวชิรยานค่ะ วชิรยานคำนี้ออกเสียงว่าพิจารณา ไม่ใช่พิษนะคะ พิจารณาค่ะ นักขัตฤกษ์นักขัตฤกษ์ค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะ เทศกาล ออกตามคุณครูนะคะ เทศกาลค่ะ คำนี้อ่านว่าโฆษณานะคะ ออกเสียงว่าโฆษณา อ่านตามคุณครูค่ะ โฆษณา เพื่อนๆหลายคนออกเสียงผิดนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าจักกะจั่น ไม่ใช่จักกะจั่นนะคะ ออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ จักกะจั่นค่ะ แต่คำนี้ออกเสียงจักได้แล้วค่ะ เพราะเติมไม้ตรีมาข้างบนแล้วค่ะ เราอ่านว่าจักกะจี้ คำนี้ออกเสียงว่าทุบโภชนา หรืออ่านได้อีกแบบว่าทุบโภชนา ออกเสียงได้สองแบบนะคะ ทุบโภชนา แล้วก็ทุบโภชนาค่ะ ต่อไปคำนี้ก็ออกเสียงได้สองแบบเหมือนกันค่ะ ตามหลักอ่านว่า กะระกะดาคม อ่านตามคุณครูนะคะ กะระกะดาคม หรือจะออกอีกแบบหนึ่งว่า กะรักกดาคมก็ได้ค่ะ กะรักกดาคม ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะพฤหัสบดีค่ะ พฤหัสบดี หรือออกเสียงตามความนิยมว่าพระฤหัสบดีก็ได้นะคะ พฤหัสบดี พระฤหัสบดีค่ะคำสุดท้ายแล้วค่ะคำนี้ อาสาฬหบูชา ออกเสียงว่าอาสาฬหบูชา หรือจะออกเสียงตามความนิยมว่าอาสาฬหบูชาก็ได้ค่ะ อาสาฬหบูชาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอร์สนี้คำไทยใกล้ตัวใช้อย่างไรให้ถูกต้อง มีด้วยกันทั้งหมด 4 บท บทที่ 1 คำไทยใกล้ตัวที่มักเขียนผิด บทที่ 2 คำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศ บทที่ 3 ภาษาวัยรุ่นที่มักได้ยินบ่อยๆ แล้วก็บทที่ 4 อ่านคำไทยอย่างไรให้ถูกต้อง หวังว่าเพื่อนๆจะนำความรู้ที่ได้เรียนในคอร์สนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเรานะคะ ใช้ให้ถูกทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้ำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ